ค่ะ วันนี้เราจะมา พามาชมนะคะ ต้นไม้ในบ้าน ต้นแรก ต้นนี้ชื่อว่าคล้านางพิมพ์ ของแม่นะคะ เอามาจากกันทรารมศรีสะเกษ มียอดแล้ว เพิ่งเอามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนเอามาใบเริ่มแห้งเพราะว่า แม่วางตากแดดนะคะ เอามาแล้วก็ ใส่ฝุ่นป้าหยาดให้มาหนึ่งกระสอบใหญ่ แล้วก็วางในร่ม เขาก็เริ่ม มียอด และก็ใบเริ่มสวยแล้วค่ะ ต้นแรกคล้านางพิมพ์ ต่อมา มีสองต้นดูค่ะดู มี งวงแล้วนะคะ มีงวงแล้วก็ งวง เริ่มที่จะสวยแล้วค่ะ คราวนี้ ต้นนี้ แม่ย่าให้มานะคะ จากเลิงนกทา ตอนแรกเกือบไม่รอดแล้วรดน้ำเยอะไป ทีนี้มาเปิดอ่านดูเขาบอกว่าพญานาคราชจะไม่ชอบน้ำรดได้ พอให้ดินเปียกแต่ไม่ให้แฉะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องยกเข้าไว้ในร่ม แดดรำไรนี่ก็คือ แดด ส่องไม่ถึงนะคะไว้ ใต้ถุนบ้าน ก็มีอยู่สองต้น อันนี้คือกำลังสวยเลยค่ะ อย่างที่สองคือพญานาคราช ต้นต่อมาสวยมาก ใหญ่มากเลยค่ะ คือต้น แสงเงินแสงทอง มีดอกนะคะ มีดอก แล้วก็ มันได้สวยมาก ตอนแรกวางไว้ที่ระเบียง แล้วก็ยกมา ไว้ในร่มบริเวณนี้จะเป็น บริเวณที่ แดดส่องถึงแต่ว่าไม่โดนแดดจัดนะคะ ตอนแรกเอาถาดรองทำให้ตะกร้า เริ่มผุแล้วค่ะ ก็เลย เอาถาดออกนะคะ แสงเงินแสงทองมาจากไหนซื้อเท่าไหร่ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ก็แม่ย่าให้มา และอันนี้ก็ของแม่ย่าค่ะ เบบี มีดอกแล้วนะคะ มีดอกหลายดอกแล้วก็ ดอกเหี่ยวไปแล้ว เบบีตอนแรกก็ วางไว้โดนแดดจัดโดนแดดจัดใบก็ แกรนๆใบก็เริ่มแห้งลงแล้วก็ ใบไม่โตก็เลยมาเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใส่ฝุ่นแล้วก็วางในร่ม งามเลยค่ะเต็มกระถางเลย เรามี เบลีแสงเงินแสงทอง พญานาคราชแล้วก็ฟ้านาคีมนะคะฟ้านาคีมของ แม่ยายจากพัทวาลม พญานาคราชแสงเงินแสงทองแล้วก็เบลีของแม่ย่าค่ะ <laughs> อันนี้เลย อันนี้ก็ ของแม่ย่าให้มาตอนแรกแม่ย่าให้มากระถางใหญ่มาก แล้วปรากฏว่า รักมากนะคะ ก็เลยรดน้ำบ่อยปรากฏว่าเน่าตายหมดเลยค่ะ สวยไหม แล้วทีนี้ก็เลย กลับบ้านไปขอแม่ย่าใหม่ ขอแม่ย่า ใหม่แล้วคนที่ปลูกให้ก็คือ แม่นะคะแม่ยายปลูกให้ แม่ยายปลูกแล้วก็ แต่ตัวเองก็ไปซื้อกระถาง นะคะแล้วก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่นี่ส่วนนี้นี่นำเสนอ อันนี้ของ คุณแม่กับคุณพ่อน้องยาวมังกี้กรีนนะคะอำเภอปราสาท ไปเยี่ยมน้องยาวกลับบ้านแล้วก็ แม่ก็ให้ ม้านั่งมาก็เลยเอามาทำเป็น ที่วางกระถางต้นไม้ ส่วนนี่สวนแคคตัสของเรา อันนี้นะคะ จะมี <laughs> คนเฝ้าสวน เจ้านกเจ้านก นี่ค่ะอันนี้คือ เขาร่วงลงมา ร่วงนะคะที่เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะร่วงลงมาเล็กๆแล้วก็ลองเอามาเสียบไว้ แป๊บเดียว โตขึ้นเยอะเลยค่ะ อันกระถางนี้ก็คือ โอเคนะคะสวย ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้ว แม่ยายบอกว่า ไม่น่าจะรอดแต่ตอนนี้มันงามแล้วนะคะ กระถางไหนสวยนี่ มี คุณปู่กับคุณย่าด้วยนะคะคุณตาคุณยาย มีน้องหมาด้วยค่ะ สวยมาก <laughs>
บอกผู้เดียวแล้วเมียข่อยมัน
เขา
เป็นเอามา
ทำคลิ
เอาผู้เดียวแล้วเด้อบาดนี้
ป เขาทำคลิป มาเป็นพระเอกของช่องให้หน่อยสิ ค่ะ ต้นต่อมานะคะ ก็คือ แสงเงินแสงทองอีกแล้ว อันนี้ลองชำดู กระถางเล็ก กระถางเล็ก กระถางนี้ กระถางนี้ทำเอง ส่วนกระถางนี้ แม่ยายนะคะ มาอยู่ด้วยแล้วก็ทำให้กระถางนี้ กระถางนี้อ้อยทำเอง ก็ เอากิ่งนะคะ กิ่งต้นเนี้ยค่ะ ต้นยาย กิ่งที่มันแบบชี้ๆออกมาที่มันฟอร์มไม่สวย ก็เลยลองทำดูกันนะคะ ใช้ดิน ถุงซื้อมา 7 ถุงร้อย ผสมกับกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวนี่คือแม่ยายก็สับให้มาจากศรีสะเกษกันทรารมนะคะ ก็เอามาผสมกันแล้วก็ลองเอากิ่งปักพี่หมู เราปักไอเนี้ยได้ถึงเดือนหรือยังอะ แม่มาน่ะ
อะไร
แสงเงินแสงทองเราเนี่ยถึงเดือนหรือยังคะ
มาแล้วล่ะครับ
เนาะ งามไวมากเลยนะคะ ส่วน อันนี้ งามไหม ว่านหางจระเข้ของแม่ย่า ว่านหางจระเข้แม่ย่าให้มา ก็เอามาปลูกแล้วก็ใส่ตะกร้าวางโชว์ ก็สวยเลยนะคะ จากเริงนกทาขอบคุณแม่ย่าให้มาเยอะมาก ส่วนอ่างบัวนี้ สามีชอบ ขนมาจากเริงนกทาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ขึ้น ตะไคร่ยังไม่ได้ล้าง ก็เอาบัวมาปลูก อันนี้เขาเรียกว่าบัว เอาดอกแบบดอกสวยมาก แบบดอกเยอะมาก บัว ลืมชื่อ แต่แพง น่าจะประมาณ 80 บาทหรือ100 บาทเนี่ยค่ะ ส่วนปลาสามีซื้อแล้วก็เอา ของแม่ยายมาด้วย ถัดมา ที่อ่างนี้ก็เป็น บัวคนละพัน อันนี้จะถูกกว่า กระถางเมื่อกี้นะคะ นี่ ก็มีปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลา ของสามีซื้อแล้วก็ของแม่ก็เอามาให้ด้วย แล้วก็ส่วนสาหร่าย สาหร่ายนี้เพิ่งเอามาปล่อยเป็น สาหร่ายมาจากของแม่ยาย พี่หมูเอาของแม่ยายมา แล้วก็ส่วนนี้ อันนี้สวย ขอให้มีดอกนะคะ ขอให้ร่ำรวย อันนี้คือต้น อะไรนะ รวยไม่เลิกนะคะ ก็กำลังงามของแม่ย่าให้มาอีกแล้ว ของแม่ย่า นี่ของแม่ย่า นี่ของแม่ย่าให้มา ของแม่ย่าให้มา ส่วนอันนี้ ต้นไม้ที่แพงที่สุดในบ้านนะคะ คือต้นสนหอมไล่ยุง คือต้นเขาจะสูงมากค่ะ ประมาณเท่าคอ ซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์ที่ในตัวบุรีรัมย์เนี่ยค่ะ 300 บาท หรือ 350 บาท ซื้อมา2ต้น ซื้อมา2ต้นนะคะ 700 แต่ตอนแรก ปรากฏว่าเอาใส่ในกระถาง กระถางเนี้ยค่ะ กระถางปูนเปลือย แล้วปรากฏว่าดินคงแน่นไป ไม่รอดค่ะ จากที่ใบเยอะๆสวยๆกลายเป็นใบแห้งแล้วก็ร่วง ก็เลยเอาลงดินนะคะ ไปซื้ออิฐมาจากร้านขายต้นไม้ก้อนละ15 บาท แล้วก็เอามาลองเอามาวางแล้วเอาลงดินนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้ที่แพงที่สุดในบ้าน 350 บาท 2 ต้น 700 ขอให้รอดสวยๆนะคะ ส่วนเตยกับกระถางจำได้ไหมคะ เป็นเตยที่ใช้ในงานแต่งงาน แม่ยายเลี้ยงให้นะคะ สวยก็เอามาไว้ที่บ้านตัวเอง ตรงนี้หมดเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ ว่านนี้เป็นว่านของแม่ย่าให้มานะคะ ให้บอกว่าให้เอาวางไว้หน้าบ้าน ส่วนต้นนี้คือต้นทับทิมของสามี บอกว่าดูฮวงจุ้ยมาต้นไหนปลูกตรงไหนก็เลยขอปลูกทับทิมหน้าบ้านนะคะ ส่วนเตยอันนี้คือปลูกตั้งแต่แรกเลยค่ะ พร้อมสนามหญ้านะคะ ปลูกพร้อมกัน ใครปลูก สามีปลูกค่ะ แต่คนที่ถ่ายรูปอัพคือวาสนา <laughs> สวยไหมคะ เตยมาจากไหน เตยนี่สั่งมาจากเน็ตนะคะ เตยตรงนี้คือสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต สามีบอกว่าตอนมาช่อเล็กมาก แล้วก็บางต้นก็ไม่มีราก นึกว่าจะไม่ติดแล้ว แต่ปรากฏว่าสามีมือดีค่ะ ปลูกติดแล้วก็งาม ส่วนในกระถางลืมบอกไป ในกระถางนี้เป็นเตยที่มาจากเตยพี่ไก่นะคะ อยู่กรุงเทพ อ้อยที่อ้อยไปเอามานะคะ พี่ไก่สวยมากเลย ปลูกแล้วก็ใช้ประดับในงานแต่ง ต้นต่อมาต้นวาสนาจะท่วมรั้วแล้ว วาสนาพอดีเหมาะเลยค่ะ มีอยู่2ต้น ปู่กับแม่ย่าเอามาให้ตั้งแต่ที่มาดูบ้านแรกๆที่ยังไม่ได้เข้าอยู่นะคะ เป็นต้นวาสนาแบบ2ต้นคู่สวยมากนะคะ แล้วก็จะมี1ล็อก 2ล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกที่3ที่เราปลูกเตย แล้วก็มีต้นวาสนาคู่ ต้นว่าน <laughs> นี่ก็ต้นที่2เตย จะรอดไหมขอให้รอด ส่วนดอกพุดจำได้ไหมคะ ต้นนี้ที่ถ่ายรูปที่หนอนกินใบไม่เหลือสักใบเลยค่ะ ตอนนี้ใบแตกแล้วนะคะ สวยด้วย ดอกพุดใครปลูกให้ แม่ย่าปลูกให้ ก่อนที่จะปลูกเตยตรงนี้นะคะ ดอกดาวเรืองเยอะมาก แม่ย่าเอาดอกดาวเรืองมาปลูกให้ ดอกดาวเรืองสวยมาก ส่วนนี้ที่จะนำเสนอคือ ทองอุไรค่ะ ทองอุไรของสามีมีดอกแล้ว ด้วยความที่รักต้นไม้รดน้ำมากไปหน่อย ใบงามมากเลยค่ะ แต่ไม่มีดอก แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ สามีชอบไม้ดอก ก็เลยปลูกทองอุไรนี่ มีช่อแล้ว แล้วก็ต้นต่อมา อันนี้มุมของสามีนะคะ จะเป็นมุมจิบน้ำชายามเช้า แล้วเราอาจจะมีทำสวนเพิ่มนิดหน่อยคือต้น Birds of Paradise มีดอกให้แล้ว มีดอกให้ชมแล้วนะคะ 1ช่อ เพิ่งลงดิน ลงดินพร้อมกับสนเนี่ยค่ะ แต่ปรากฏว่าแบบ Bird of Paradise งามมาก ดูค่ะ ดู แตกใบ แตกใบ แตกกอแล้วนะคะ คืองามไวมากค่ะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นดาวเรืองของแม่ย่าที่เอามาปลูกไว้ แม่ย่าค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ต้นนี้สวยเลยค่ะ ที่บ้านเราก็มีไม้ดอกนะ อันนี้เป็นดอกมะลิ อันนี้กะเพรากับหวานหอม ส่วนอันนี้คือต้นอะไรก็จำไม่ได้ สามีบอกว่ากินได้ แล้วต้นต่อมาคือต้นมะนาว มะนาว แม่ย่าเอามาปลูกให้ ถ้าเขาติดลูกเนี่ยคงเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าพันธุ์นี้ลูกดกมาก ดูค่ะ ออกยอดแล้ว มียอด นี่ยอดสวยเลยค่ะ มียอดแล้วนะคะ เพราะว่าใส่ ฝุ่น ต่อมา มีต้นดอก พุดเก็บไปถวายพระบ่อยมากนะคะ แตกยอดออกดอกตลอดเลย พุดของเราสวยมาก มีดอกเยอะมากนะคะ มีพุด แล้วมี อันนี้ <laughs> มันล้ม มีดอกดาวเรือง แล้วก็ ผักชีฝรั่ง ส่วนอันนี้เป็น โหระพาค่ะ ผักชีฝรั่งโหระพา มะม่วงนะคะ ปลูกตั้งแต่พร้อมสนามหญ้าค่ะ เอาหญ้ามาลงแล้วก็ให้ร้านเอามะม่วงมาปลูกให้ด้วย เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่ปลูกน้ำดอกไม้สีทองเพราะว่า <laughs> อยากเห็นลูกเขานะคะ ตะไคร้แม่ย่าค่ะ แม่ย่าเอาตะไคร้มาปลูกให้งามมากเลยนะคะย่า งามมาก ก็ได้กินจากนี้แหละค่ะ ไม่เคยซื้อคา คามันก็มีหน่อแล้วนะ มะยมสามีสวยมากค่ะ ยอดน่ากินเมี่ยงมากเลยค่ะ อวบมาก แล้วก็มาที่ต้นนี้ แคไหมแค นะคะ ต้นดอกแค ยอดอวบมากค่ะ แต่ยังไม่ออกดอก แต่ก็เพิ่งปลูกเนาะ ซื้อมาต้นละ15 บาทนะคะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มี อันนี้เอามาจากกันทรารม คือ ใบมะกรูดนะคะ เอาไว้ใส่ต้มยำ มะละกอสามี <laughs> สามีชอบตำมะละกอ ต้องปลูกในทุกที่เลย มีปลวก ต้องกำจัดปลวกแล้ว แม่บอกว่าให้ดูปลวก มาดู เมื่อกี้หลังบ้านไปแล้วนะคะ จากนั้นเรามาดูข้างบ้าน ข้างบ้านมีอะไร ข้างบ้านนี่ ใบแมงลักใส่อ่อมหลายครั้งแล้ว และก็นี่เลยค่ะ โหระพางาม ไม่ใช่ ใบกะเพรา เก็บไปทำกับข้าวแล้ว หอม ปลูกมาตอนแรกงามมากนะคะ พอขึ้นมาได้หน่อยนึงก็ใบเริ่มเหี่ยว สงสัยคงโดนฝนแฉะไปหน่อยอะค่ะ แล้วก็ปลูกผักบุ้งนะคะ ส่วนกระบะนี้คือ กวางตุ้งเรามาดูกันว่าจะโตไหมนี่ก็คือเพิ่งปลูกได้ประมาณ1 อาทิตย์นะคะแล้วก็ ส่วนนี้ก็ผักบุ้งเหมือนกัน ส่วนกระบะนี้อุ้ยขึ้นแล้วเป็น ผักชีนะคะ คือขึ้นช้าปลูกพร้อมกันนะคะแต่ว่า กวางตุ้งผักบุ้งขึ้นแล้วแต่ว่าผักชียังไม่ขึ้น ส่วนตรงนี้ คือพริกของสามีไม่รู้ทำไม ใบแต่ก็เริ่มแตกแล้ว ใบหงิก <laughs> มะละกอสามีปลูกสามีชอบ ส่วนอันนี้ก็คือแบบ พวกนี้คือแบบ เอามาเทๆนะคะแล้วมันก็เกิดเองดูพริกต้นนี้งามมากเรามาลุ้นกันว่าจะได้กินไหม นี่ใบแมงลักอันนี้ก็ มะละกอนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกวักมรกต ตัดมาจากบ้านแม่ยายแล้วก็เอามา ปักแจกันนะคะแล้วก็ พอมันเริ่มมีรากก็เลยลองเอามาลงกระถางดูก็ปรากฏว่าติดค่ะสวยเลย ต้นนี้ แม่ย่าให้มา ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะยาวแล้วก็มีหน่อแล้วด้วยค่ะ มะละกอสามีเริ่มงาม แล้วเนี่ยค่ะคือต้นไม้ทั้งหมดในบ้าน แต่ถ้ามีสวนคืบหน้าเรา จะมาอัปเดตนะคะวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย